อ่ะกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตาม รับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ นะฮะก็มีโฟล์คลิฟท์เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้สเปคเป็นอย่างไร แต่คันใหญ่มาก เสี่ยเบิ้มจะมาอย่าง
เอาหม้อน้ำกับเติมส้ม
บุกเครื่องมาน้ำ
เครื่องมัน
ไม่ อย่างไร หาเลยหาเลย เนี่ยคันนี้เอามาจากหนองหาน นี่มาคู่กันเลยกับรถกระบะคันนี้ โอ้รถใหม่ปะ รถใหม่รถใหม่ โอ้ ตัวนี้3 ตันครับ toyota คันอย่างใหญ่ โอ้โหคือเอียง อ๋อ สุดแล้วป่ะ นี่ว่าคันใหม่เห็นไหม โอ้ คันใหม่โอ้โหดู ตุ๊กตายังไม่แกะถุงเลย มาเดี๋ยวมาดูโฟล์คลิฟต์คันนี้ครับ นะใครหาโฟล์คลิฟต์ไปใช้งานอยู่คันนี้จัดเลย สภาพสวยๆ3 ตันเสา3 เมตรโอ้ระบบไฮดรอลิกเนี่ยยังแห้งๆเลย แต่ยางโล้นหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับสำหรับยางตัน ของเรา เป็นล้อ4 ล้อครับตัวนี้ข้างหลังจะเป็น ยาง ขอบ 16.5 แมน 6.5 ครับ ยางนี่คือแก้มเตี้ยเหรอ ดูเลยครับ อันนี้ งายาวๆเลยงานี่เมตรห้า น่าจะเมตรกว่าแล้วครับ ตัวนี้2ระบบนะครับไม่ต้อง มียกขึ้นยกลงแล้วก็เอ็นหน้าเอ็นหลัง
แค่ปล่อยหนาขึ้นก็ไหลแล้วมันนะ ยิ่งขอไทยมัน
เครื่อง
ยกได้จักเมตรเหลือ3 เมตรป่ะ
กระบอกคู่นะครับตัวนี้ไม่ใช่กระบอกเดียว โอ้ระบบไฮดรอลิกเร็วอยู่ ขายคันนี้นะ3 ตัน คันใหญ่ครับสูงน้ำหนักรถเนี่ยอยู่4 ตันกว่านะครับ4 ตัน 4ยกเสาขึ้นด้วย ยกเสาขึ้นสูงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้3 เมตรครับ แล้วกระบอกนี่ไม่มีซึมเลยอ่ะ เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ไม่ใช่เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา เปิดดูเครื่องได้ไหม
งานดิ
เครื่องยนต์เบนซินนะครับเอ้ยเครื่องยนต์ดีเซล
เอาดีงานดิ
เออครับดียกเครื่องมึงนะ
จับไปด้วยจับหนัก
ยกได้สักนิดป่ะ โอ้เครื่องแห้งคิรี่เลยครับ เป็นเครื่อง toyota นะตัวนี้เป็น 2Z ป่ะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ เนี่ยตัวนี้เป็นปั๊มในตัวเลยโอ้โหเครื่องอย่างนิ่งเลย ท่อน้ำใหญ่ๆ
เป็นเครื่อง toyota นะครับ เครื่องดีนะครับแห้งกิ๊กเลย
เบื้องรหัสเครื่องเนี่ยมันเครื่อง 2Z บอกไง
อ่าน
เครื่องมันอยู่หันนะ2Z ป่ะ
เครื่อง 2Z เครื่อง 2Z ตัวนี้เป็นเครื่อง 2Z นะครับ toyota 2Z นะครับ
เนี่ย
ก็ดีมากเลย
แผ่นเพจเป็นรุ่น 6 FD 30 ตัวนี้นะฮะ
ล่างแล้วล่างครับสีดอกแล้วเนาะ
เป็นรถนำเข้า เป็นรถนำเข้าครับ
เราให้ทีมงานไปล้างกันสีออกแล้ว
สีนี่ปกติมันจะเป็นสีส้มนะแต่อันนี้มันจางนะครับ
สีราคา
โอ้ หลังคาใส่ได้ไหม ฮะพร้อมใช้คันนี้ จักเกียร์จักเกียร์ จักเกียร์นะโอ้ไฟเบรกออกเลย
สองเกียร์
ฮะ
สองเกียร์เวลาถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังบ่ ไอ้ยังนี่
อันนี้
เบรกใช้ได้ปะ
ได้
เบรกอยู่เหรอ เอาเกียร์มีสองเกียร์ตั้งแต่
งาน
เดินหน้าถอยหลัง อ๋อ ไปหาอยู่ ดากนี่ด้อมครับวะ คือยางเขาใส่ยางเบอร์เล็กมานะ ยางหลังไอ้ยางหน้าเนี่ยถ้า ใส่ยางใหญ่กว่านี้จะดุกว่านี้อยู่ เดี๋ยวได้เบิ้มเดี๋ยวได้
เอาผมนี่จะไปเลย
ยัง เดี๋ยวยักเดี๋ยวโอนให้หรอก ยางมัน ใส่ขอบน้อยไอ้ใส่ยางน้อยพอด มันก็เลยเบิ่งหน้ามันดอม ถ้าตัวนี้ถ้าใส่ยางใหญ่งามเลยเลย ยางหน้าเนี่ย เอาเดี๋ยวล้างครับ
เราจะให้ทีมงานล้างออกนะครับผมล้างออกนะครับสีถุงนี้ขั้นออกยังไงนะ ล้างครับสีดอกเลย
ดับเลยไง เห็นไหมมันยางมันแก้มเตี้ยพอนะ เมื่อแล้ว
ผมขึ้นไปคนไหน
มันใส่ยางแก้มเตี้ยมันก็เลยหน้ามันก็เลยต่ำลง เอาน้ำยาฉีดนะอย่างงาม น้ำยาพ่นเบิดเลยนี่พ่นข้างล่างเอาไงเลย มันบอกมีแนวค้ำวะ
มันขำงู
เออนั่นนะเสียบของหู
ต้องมีสุดไปก่อน นี่
เออหัวแตกเลย เอาน้ำยามาพ่นนะยังงาม
น้ำแปดเด้เนาะ น้ำแปดเด้
เกียร์ธรรมดาครับตัวนี้
ซบเลย
นะครับหมุนสุดท้ายนี่แหละ
มาใครหาอยู่ นะฮะเครื่อง
เป็นทำไม ซบเรียบร้อย
2Z นี่สองคันนี้ใช้งานอยู่นี่ ตัวนี้แต่มันได้ความสูงนี่ตัวนี้ รุ่นเก่าแต่สูงนะครับสูง4 เมตร แต่อันนี้มันแค่3 เมตรนะครับ เขาบอกแห้งๆเลย ผมไปดูคันหนึ่งจะขาย190,000เขาว่าเบนซินด้วยตันห้าโอ้โหรถอยู่สกล อยู่หนองคายหรืออยู่อะไรนี่แหละเขาจอดร้านอะไร ร้านขายปุ๋ยขายอะไรนะครับโอ้โหนี่พวกนี้นะเริ่มพองแล้วครับแตกพองแล้วแบบว่ามันเหมือนมันอยู่ในโรงเกลือนะครับ แบบสกปรกมาก จอดไว้โรงบล็อกเท่านั้น กันโรงเสา กับโรงเสา <laughs> โอ้โห โอ้ถ้าใส่ยางใหญ่กว่านี้ให้มันขึ้นมาประมาณนี้นะสวยเลย แต่อันนี้ใส่เขาใส่แก้มเตี้ยนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยนะเท่าไหร่ มันบ่แน่นแน่น่ะ อ๋อใครหาอยู่โฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์3 ตัน คันนี้นะฮะ toyota